Yo Move On Concert ขอเสียงหน่อยไหนขอเสียงชาวออมเล็ตของพี่ซีรีส์เบคอนหน่อยครับ ขอเสียงชาว User Proxy หน่อย บี เอส ของบัตรอ้วนอยู่ไหนครับ เย้ Seven eight nine Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS อุ้ยบัสอ้วนเรียก ยาก
มาเป็นทีมเลย
เรียก
เรียกที่รักแทนได้ไหม
ว้าว
เราเป็นทีม
นัดกันมานัดกันมา
ได้ไหม
เฮ้ย ถ้าเรียกยากก็แนะนำตัวดีกว่าจะได้จำได้นี่ครับจริงๆอ่ะครับผมขอส่งให้ฝั่งขวากันเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม Phutatchai ครับ
สวัสดีครับผม เอ เอ ครับ สวัสดีครับผมฮาร์ทครับ
สวัสดีครับ Khunpol ครับ
โอ้ เข้าเสียงไหนเนี่ย
เอาสุดจริงๆคนนี้
สูงมาก
ไฮโน้ตไฮโน้ตเอ้ย
แพ้ไม่ได้แล้วครับคุณคิม
สวัสดีครับผม Jinwook ครับ โอ้โห รูปสามที
ยากแล้ว สวัสดีครับอลันครับ
น้องน้องเหรอ
ใช่น้อง ไป
สวัสดีครับผมไทยครับ สวัสดีครับผม Peemwasu ครับ
แล้วสุดเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสวัสดีครับเด็กครับ
โอ้
เด็กครับ สวัสดีครับมาร์คริสครับ สวัสดีครับเหมียวเบอร์ครับ
เฮ้ยหลังเวทียังพี่เดชอยู่เลยนี่
แต่เมื่อกี้ข้างหลังบอกอยากเป็นพี่เดช
ที่ inner ของผมเนี้ยผม
ยังไง inner ยังไงเปิด inner นี่ยังไง
inner ปกตินี่ทุกคนอาจจะชอบผมว่าผมเป็นเหมียวเบอร์ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอะผมอะเวลาพี่เดชมันอยู่ที่ inner
อ่าไหนสามสองหนึ่งไปโชว์หน่อย
โอ้โห
โอ้เหมียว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 
เหมียว
โอเคฮะ
สวัสดีครับมัมมี่ครับผมจังทีครับ
โอ้ย โอ้ย มันมีเยอะนะเราอ่ะ
เต็มเลยตรงนี้
อิจฉาอิจฉาอ่ะ
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ยังไงต่อดีครับคุณคิม Jinwook
ครับผมก็เมื่อกี้ก็
ถ่ายรูปก่อนครับ
เออใช่ ทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับวันนี้เรามี performance มันๆอีกเต็มเต็มเลยฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกผมขอถ่ายรูปกับผู้ยูก่อนได้ไหมตอนนี้ยังรออยู่ยังรออยู่
ขอถ่ายรูปขนาดที่ยังหล่อ
ครับผม
ใกล้จะไหม้แล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนก็หล่อเหมือนกันครับผม ไม่ใช่
อะไรนะ
มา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 
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เราจะได้แบบโชว์แบบไม่ขัดสะดุด สุดขดัด
ขัดสะดุดสุดสะดุด
มามาผลทำอะไรครับ
ถอยหลังเอ้ยเราถอยหลังถอยหลังถอยหลังอะไรถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังครับ
ถอยหลัง
แหม มันไม่เคย
Are you ready
ยิ้มนะฮะทุกคน
ยิ้มนะฮะ
มา
มาครับกลับกลับสู่โปรแกรม BUS อีกทีนะครับ
โปรแกรม BUS ก็สั้น
ครับผมก็ เมื่อกี้เราก็โชว์ไว้แล้วครับเพลง Watch Your Step กับ Blind Spot ต่อไปนี้นะครับ ผมอยากจะมอบเวทีนี้ให้กับแก๊งน้องชายผมฮะ
เลยครับน้องชายทั้งหลาย เดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะครับน้อง
ได้ครับพี่
ได้ครับพี่ชายได้ครับ
พี่ชาย
ส่วนลูกชายไปก่อนนะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมกลับมาหานะครับพี่สาว
ไปเลยคุณอ่ะ อ่ะ
ครับผมทุกคน สำหรับเพลงต่อไปมีพี่สาวคนไหนอยากฟังน้องไทยน้องชายสุดมือร้องเพลงไหมครับ งั้นถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย แค่น้องชาย Brother Zone ของ BUS Seven ครับ
ไปเอาเพลงนี้มาเล่นกันครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะอยากดูอีกครั้งเราเลยเอากลับมาเล่นใหม่ที่ Move On นะครับผม แล้วก็ สองเพลงก่อนหน้านี้แค่น้องชายกับแค่ไหนแค่นั้นนะครับผมก็เป็นเพลงของพวกเรา BUS เซเว่นกับ BUS ไฟว์นะครับผม แยกกันใช่ใช่ใช่เป็น unit นะฮะ โอ้ยผมเหนื่อยจังเลย
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดใจเย็น
โอเค
ทุกคนไม่รีบไปไหน
ผมพูดจบแล้วผมพูดจบแล้ว
อ่า วันนี้นะฮะถือว่าเป็นวันดีที่เราได้มาเยือน Move On Concert นะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ฮะคือผมจะบอกว่าสโลแกนที่นี่เขาก็มีเหมือนกันคือ
ว่า
คืออะไร
Move On จนโคจรมาเจอกัน
อ่าเฮ้ยมาแล้วมา
แล้ววันนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไปเลยนะฮะแล้ววันนี้เนี่ย
ครับผม
ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเพราะว่าทำให้พวกเราได้โคจรมาเจอกันนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปคืออะไรครับ Peemwasu
ทุกคนพร้อมหรือยังดีกว่าผมต้องซาวเสียงแป๊บนึงทุกคนพร้อมซาวเพลงต่อไปไหมครับ อันนี้ยังไม่พร้อมขออีกทีได้ป่ะขอดังๆแบบดังแบบกล้องเสียงทะลุออกมา
มา
ทุกคนพร้อมสำหรับเพลงต่อไปหรือยังครับ
อันนี้กล่องใครที่ทะลุกันแน่
ต้องเสียงคุณนะเนี่ย
อ่ะแต่พร้อมพร้อมไหมครับ
กล้องเสียงผมทะลุออกมาโอเคเพลงต่อไป Because of You I Shine
เพราะมีคุณเราถึงชายครับ
ครับ
โย่ MoveOn ยังไหวกันเปล่า
ขออีกทีหนึงพร้อมๆกันยังไหวไหมครับ โอเค ทุกคนครับนี่ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของโชว์พวกเราแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่น ผมขอส่งน้อง เอ เอ กลับ main stage ไปเตรียมตัวสำหรับเพลงต่อไปก่อนครับ
เอจะมาเต้นบอยโชว์หรือเปล่า
เอ เอลูก
ไปไปดีๆนะเอ
เอบ๊ายบายเอไปไหนแล้ว
เอค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
เดินคนเดียวโอเคนะ
ระวังสะดุดนะครับ
เจอกันบ๊ายบาย
อ๋อ บ๊ายบาย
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 ระหว่างที่รอเอนะครับผมเมื่อวาน
ครับน้องไทย
เมื่อวานตอนเวลาสามทุ่มสี่ห้าเนี่ย
ครับเป็นวันเสาร์
มันมีรายการรายการหนึ่งชื่อว่าอะไรนะพี่ขุน
Buzzing Thailand ครับน้องไทย
อ่า Buzzing Thailand มีมีใครได้ดู Buzzing ไหมครับ
โอ้โห
โอ้
เยอะนะเยอะอยู่เยอะอยู่ครับอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันว่า Buzzing Thailand คืออะไรนะครับ Buzzing Thailand เป็นรายการเรียลิตี้ท่องเที่ยว
ไม่ไม่พี่ขุนก็หันฝั่งนี้ผมหันฝั่งนี้ไง
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
อ่าพี่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงสักอย่างไหมเอายัง
ยังไม่ได้ยินครับยังไม่ได้ยิน
ยังยังไม่ได้ยินไม่ได้ยินอย่าเพิ่งเราได้ยินแต่คนอื่น
ยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินอ๋อโอเค
เราได้ยิน
ไม่ได้ยินยุ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะต่อต่อต่อก็ Buzzing Thailand ครับเป็นรายการเรียลิตี้ท่องเที่ยวของพวกเราที่พวกเรา สิบสอง
อ่า
คนเนี่ย ได้ไปเที่ยวภาคใต้มาทั้งหกทั้งหมดหกจังหวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็คือบอกเลยว่าซิ่งทั่วใต้
ใช่ฮะน้องไทย
ครับผมครับ ซึ่งมาพูดถึงรายการเนี่ยอย่างรายการเจ็ดแปดเก้า Survival เนี่ย
มันก็ต้องมีเพลงธีมใช่ไหมฮะ
เพลงธีม
อ่า
รายการ Buzzing นี่จะขาดเพลงธีมได้ยังไงใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ฮะซึ่งบอกเลยว่าเพลงธีมของ Buzzing Thailand เนี่ย
ชื่อเพลงอะไรครับพี่ขุน
เพลงชื่อว่า เฟียวครับผมทุกคน
ซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรก
ที่พวกเราจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็พาคุณเลียวได้นะครับผม
ไหนไหน
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมกินน้ำไม่เคี้ยวแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เคี้ยวผมกินไข่เจียวไม่ใส่ไข่ครับผม
เอากันใหญ่เลยครับ
มีไหมมีไหมอ่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
แมว
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
ใช่อันนี้
ที่เสียงอะไรทุกคนได้ยินไหมครับ
ไหนไหนไหน
เราอาจจะได้ยินกันเองก็ได้
เราได้ยินกันเองไหมอันนี้
ยัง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 
อ๋อยังยังยัง
โอเคใช่
อ่ะก็พวกเราครับเพลงเฟี้ยวนะครับก็ยังไม่เคย perform ที่ไหนมาก่อนเลยที่นี่ก็จะเป็นที่แรกแล้วก็วันนี้บนจอนะครับเราก็จะมีเนื้อเพลงขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูด้วยครับทุกคนจะได้เข้าใจเรื่องราวของความเฟี้ยวนี้นะครับ
เผื่อร้องตามกันได้ไง
ใช่ใช่ใช่
เข้าฮุกสองเข้าฮุกสาม
สองฮุกสามอะไรร้องตามกันได้แล้วผมเชื่อครับทุกคนเก่งอยู่แล้ว
จำคำนี้ไว้เฉยว่าได้ยืนข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด
อ่า spoil แล้วเหรอ spoil เพลงเลยเหรอ
บอกไปเลยอีกสองนาทีเจอโชว์แล้วรอเอแป๊บนึงนะครับ
เอ
เอเอลูก
เอลูกเอายังอ่ะไหนใครเฟี้ยวดีกว่าวันนี้ใครเฟี้ยวยกมือยกมือเฟี้ยวใครเฟี้ยว
เฟี้ยวบ้างครับ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้โห
เอพร้อมแล้วครับทุกคนเพลงต่อไปนี้เราไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนชื่อเพลงว่าเฟี้ยว Let's go
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน
Seven eight nine
ขอบคุณครับ
บาย
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนไว้มาเฟี้ยวกันใหม่นะครับทุกคน
เจอกันใหม่เด้อ
มาซิ่งนะครับ
เดี๋ยวเราโคจรมาเจอกันใหม่นะครับ
สี่หลามสี่หลามติ่งสุดครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวตัวตัว
นี้เกิด
อันนี้มันมันไม่เลื่อนไป
เอาละใจเย็นๆใจเย็น
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
อยู่กับเธอเป็นเฟี้ยวครับสุด ไปเที่ยวเที่ยวฮะ
ทุกคนเฟี้ยวมากครับ
จบไปจัง จบแล้ว